นั้น
เข้าใจนะจ๊ะยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะรักลุงทุกคนน่ะตอแหลแน่นอน
เพราะตอนวันหนึ่งที่ลุงไม่ได้
ทะเลาะกับช่องแกแกก็รู้
และเกลียดพี่มากด้วย
เข้าใจยังฉันทะเลาะหมดเพราะใครเล่นลุงไม่ได้แกพวกแกก็รู้ฉันทะเลาะกับเพจหนึ่งก็มาแต่ลุงก็รู้วันนั้นลุงอยู่ในเหตุการณ์ ใช่ไหมที่ผมให้กล้วยมาไปด้วยใช่ไหม <coughs> แล้ว ทุกคนรู้ว่าเรามาตอนที่ ครอบครัวลุงอ่ะ ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแต่เรามาตอนนั้นอ่ะ
คือใครแตะลุงเหมือนแตะเราอะ
เราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยวันใดวันหนึ่งอ่ะจะมีคนติดตามลุงเยอะขนาดนี้เราไม่เคยคิดอยู่แล้วเราก็มาทำหน้าที่ของเราจะทำเรามาตอนที่ ลุงมีชื่อเสียง ถ้าใครย้อนไปอยากหาว่าหมอปลามาเกาะภรรยาผมมาเกาะแม้กระทั่งทนายมาเกาะ ไม่ใช่เลย
เราแค่คนธรรมดาแต่ที่ว่าคนก็รู้จักเราก่อนที่รู้จักลุงพลคือแต่ก็ไม่ได้ว่าเป็นคนดังหรืออะไรก็คิดว่าก็เพราะคนในเมตตารู้จักไม่ใช่มาเกาะลุงพลไอ้นู่นนี่นั่นเรื่องแค่นี้ต้องมาพูดไอ้นู่นนี่นั่นก็มันคนละส่วนนะแยกแยะกันนิดนึง
นะ
ที่มาที่ไปมีทุกเรื่อง
ฝากพรุ่งนี้ 9 โมงเช้า
แล้วเราจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กว่านั้น
เดี๋ยวขอตัวทำอาหารแดกก่อนนะจ๊ะ
ยุงกัด ยุงกัดยุงกัด
ทำไม โอเคมอบนี่ก่อนมอบเงินที่ลุงพลช่วยร้องเพลงก่อน
ดึงไว้สักพันได้ไหม
พรุ่งนี้ทุกกระหังนะฮะติดตามนะฮะทุกกระหังฮะ
อันนี้คือเราบอกตั้งแต่วันที่ลุงไป
กระหังอะไรพี่เต็มกระหัง
ถ่าย ที่อะไรถ่าย MV อยู่แล้วว่าเราจะประโหวตวันที่เท่าไหร่นะ
ชื่อเพลงเราชื่อเพลงเต็มกระหัง
วันที่ 8 พอดีไม่ทันครับ
ไป อ่าน
เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็ใช่ อันนี้ไม่ใช่อยู่ๆมาปั่น
ชื่อเพลงอะไรลุง
เต็มกระหัง
กระแสนี้อะไรอย่างเงี้ย
วงเล็บทุก
ทุก
อ่านสิ
วงเล็บทุก
คือจะหาว่าผมมาชวนลุงทะเลาะ
ไม่อ่าน โอ้โหเลย
มาเข้าใจผิดไม่ใช่นะ
ไปแว่น
อ๋อแล้วก็เมื่อวานอีกนิดนึงนะคะคือที่บอกว่าเฮ้ยทำไมลุงไปทางนู้นแล้วเต้นแล้วนู่นนี่นั่นที่มี FC อะค่ะเขาถอนมาคือเราอยากก่อนที่จะมาจุดเนี้ยเราคุยกันก่อนที่จะมีเรื่องที่ฉันร้องไห้ว่าเดี๋ยวเราจะยูทูบเบอร์ มาสามัคคีกันแล้วก็ลุงเขาอยากได้รายละเอียดบางเรื่องซึ่งเดี๋ยวเราไปคุยนอกรอบดิฉันบอกได้ไอตัวป่วนเนี่ยคือหนูชอบเสือกอยู่แล้วหนูไม่มีอะไรต้องเสียแล้วก็คือเดี๋ยวเราประสานให้เดี๋ยวแจกของแล้วมียูทูบเบอร์เดี๋ยวมีเต้นมีอะไรนี่นั่นอันนี้คือวางมาก่อนแล้ว แต่สุดท้ายคือพอมาปุ๊บกลายเป็นภาพที่ว่าเฮ้ยทำไมเราไปเต้นมีความสุขอีกคนเหนื่อยไม่น่าสงสารจังเลยคือ
Very good.